สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพันทิป Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันวันโค้งสุดท้ายค่ะ เราจะมาสรุปหวยกัน ว่าตัวไหนเด่น เดี๋ยวนะคะกำลังเขียนอยู่ เด่นเราจะมาสรุปกันวันนี้วันว่างของแอด รีบก่อน เดี๋ยววันหวยออกไม่ว่างแล้วทำงาน วันหยุดทำงานค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาสรุปว่าหวยไหนมาอันดับ อันดับหนึ่ง ขอกระดาษสิ กระดาษก่อนนะใบหวยเด่นหวยดัง ใครเล่นหลักสี่คะ หลักสี่หวยดังมาก หวยอาจารย์น็อตสี่ศูนย์ แต่ก็ตรงกับสูตรแอดอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาไม่มา งวดที่แล้วก็ตรง งวดที่แล้วก็ห้าเจ็ดเหรอ เจ็ดห้า ตรงเลขวิ่งนะคะ แค่ตรงเลขวิ่ง โอเคค่ะ เรามาสรุปเลขวิ่งกันดีกว่า เลขวิ่งมีอะไรมั่ง เนาะ เลขวิ่ง เก้ากับหนึ่ง สูตรนี้นะ เก้าหนึ่ง อ้าว สูตรนี้ แล้วก็สูตรนี้ก็เจ็ดเก้าสี่ เก้าสองตัวด้วยนะ หนึ่งห้าแปด โอเค หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าแปด หนึ่งก็สองตัว เก้าสองตัว เก้ากับสี่ อันนี้เก้าสี่กับสอง เก้ามาแรง โอเคค่ะ อันนี้เก้ามาแรงนะ แต่แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออก เก้ามาอันดับหนึ่ง โอเค เก้า อันดับหนึ่งนะ แล้วก็ลองมา ก็เป็นหนึ่ง ลองมาก็สี่ ทุกคนว่าห้าจะมาไหม เขาว่าเด่นห้า ถ้าเกิดงวดนี้ ไม่เข้าทั้งสองสูตรนี้ โอ้โห เลยนะ เด่นก็มา อันนี้จับให้เลยดีกว่า อันนี้แค่เด่นนะคะ งวดประจำวันที่ โอ้สามสิบ สิบสอง หก หก แอดจับให้ดีกว่าสถิติวัน อันนี้คือ อันนี้คือวิ่งนะ วิ่ง วิ่งบนล่าง อันนี้ให้เป็นตัวรองแล้วกัน รอง วิ่ง เด่น มาไหม เด่นเก้า <laughs> โอเค วิ่งลูดเก้า มาจับให้ เก้า มันจะมาไหมเก้าห้า ไหนนะ เก้าสามเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง มีอยู่นะ สูตร แอด หนึ่งหนึ่ง มีสิทธิ์มานะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสามหนึ่งหก หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดมาจากไหน หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง สูตรแอดมีอยู่นี่ หนึ่งหนึ่ง ตอนแรกแอดเขียนเป็นหนึ่งเจ็ดค่ะ ผิด หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดก็มีสิทธิ์ หวยอะไรก็ไม่แน่นอนเนาะ ถ้าเด่นเก้าก็จะมีนี่ค่ะ สามเก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า หกเก้า นะคะ ถ้าเลขเบิ้ลจะมาก็น่าจะหนึ่งหนึ่ง แล้วมาสูตรนี้ สูตรนี้หลักสี่ก็ตรงกับอาจารย์น็อตก็จะมี สี่ศูนย์ เห็นไหมตรงตรงกันอยู่นะ แต่ไม่รู้จะอั้นหรือเปล่าไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่สี่ หกสี่ สี่หนึ่ง สี่แปด เดี๋ยวคัดออกมาว่าเราควรจะซื้อตัวไหนดี เนาะ โอเคว่าเราจะเล่นตัวไหนดี มีสี่เก้าโอเคเดี๋ยวแอดคัดออกนะ เรามาคัดออก ไม่ไม่ต้องให้มันเยอะบนล่าง กล้องเห็นไหมทุกคน บน ล่าง บนล่างมีอะไรมั่ง ขอเลขตัวเก่านะ เก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแล้วก็ หนึ่งหนึ่งเหรอ สามเก้าเหรอ เขาว่าสามดับเหรอ สามดับจะเอาไหมไม่เอานะตัดออกไป หกเก้าก็ตัดออกไป มาดูว่าจะออกไหม หกเก้าก็ตัดตัด ตัดเหลือศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าไม่มี ศูนย์เก้าก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่าก็ตัด แต่ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วนะคะแต่มาตัด มันจะมาเหรอ เอาให้ ห้าสองที่แอดดูสถิตินะคะ สถิติมันก็ให้ระวังเจ็ดนะคะเจ็ดมาห้าครั้งระวัง เจ็ด เจ็ด แค่นี้ แล้วก็ อันดับหนึ่งเก้าใช่ไหม เก้าลงมาหนึ่งถ้าสี่เหรอสี่มาก็เอาให้ไปสี่เก้า สี่เก้า หรือทุกคนจะไปจับเอาก็ได้นะคะไม่มีหก แต่แอดก็ชอบอยู่นะ สี่ เอาให้เลขดังไปจะเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่มันตามสูตรแอดไงสี่ศูนย์เนี่ยมัน พอดีมันไปตรงกับเลขดังก็ให้ไปเผื่อมันเข้าเนาะ เปิดเลขเข้าพองวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้แกอาจจะเข้าก็ได้ ใครไม่เชื่อ อย่าลบหลู่นะคะปู่พญานาค โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะจับให้ กำลังจับให้อยู่ แปดสองเหรอ เก้าสองเหรออืมเก้าสองก็มีสิทธิ์นะคะ แต่มันไม่มี เก้าสองเก้าห้า เลขห้านะ เก้าเก้าเลขเบิ้ลเอาให้ระวังเก้าเก้าด้วย ก็มีแค่นี้แหละหนึ่งสองเหรอหนึ่งสองจะมาไหมไม่รู้ก็ระวังหนึ่งก็ให้หนึ่งสองไป โอ้หลายตัวจังแค่นี้แหละค่ะ ลองสรุปแค่นี้เอาแค่นี้นะ เลขที่ชอบชอบนะ ถ้ามามันก็คงจะมาซื้อเยอะก็ไม่ไหวเนาะ เอาแค่นี้ มาไม่มาไม่รู้นี่สูตรนี้ สูตรนี้ สองงวดมาดูงวดที่สามจะเข้าไหมสองงวดคือเข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วสูตรนี้มาหกงวดงวดที่แล้วหลุดนะคะมาดูว่างวดที่เจ็ดนี้จะเข้าไหม งวดที่เจ็ดจะเข้าไหมถ้าได้สี่มาตรงหลักสี่ก็ซื้อหลักสี่ได้นะคะแต่ไม่ต้องซื้อหมดซื้อเอาแต่ที่มันตรงกับเลขดังนะคะสี่ศูนย์ก็ว่าไปสี่แปดสี่หนึ่ง ถ้าเลขสถิติมัน มาเนาะงวดที่แล้วมันออก ออก เจ็ด ห้าเจ็ดกับแปดห้าใช่ไหม ถ้าสิทธิวันมันมันก็มีสิทธิ์หกมา หกกับเก้ามาอยู่นะคะ ถ้าหกกับเก้ามามันก็จะมีประมาณนี้ ถ้าตรงกันนะ ถ้าตรงกันมันก็จะมี อันนี้เจ็ดหกอันนี้หกเจ็ดนะคะ แล้วก็เจ็ดสามอันนี้สามเจ็ด ตรงกันนะ หลักหกหนึ่งหกหนึ่งหกก็มีสิทธิ์นะคะหนึ่งหกมีสิทธิ์มานะอย่าลืมนะ เอาให้ เขียนให้แล้วกัน ก็ไปเลือกซื้อเอานะคะไม่ต้องซื้อตามหมดก็ได้ซื้อเอา ใครได้เลขเด่นเลขเด่น ตัวไหนมาก็มาจับเอา ถ้าแอดจะซื้อก็น่าจะ นี่ซื้อลอตเตอรี่ซื้อไว้แล้ว ไปถึงรางวัลที่หนึ่ง มันตรงกันหกสี่หกสี่มีไหม อันนี้เลขสี่ไม่มีอันนี้สูตรนี้มีสี่สูตรนี้มีเก้านี่แหละมันเป็นปัญหาเหมือนงวดที่แล้วมันก็ไม่ตรงกัน มีห้าแต่ไม่มีห้าเจ็ด แต่สูตรนี้มี อันนี้มีเก้าแต่แอดชอบเก้านะคะ วิ่งรูดเก้านะคะ บนล่างเลย จะมาไม่มาไม่รู้แต่ชอบเก้ากับหนึ่งเอา ชอบเก้ากับหนึ่งรูด จะมาเก้าอีกไหม หรือห้าจะมางวดที่แล้วมาห้าหรือจะมาหนึ่งตัวหลุดมา ถ้าเจ็ดจะมามันก็จะมาเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดสามนะ โอเคค่ะ โค้งสุดท้ายดูเอา นี่ หรือใครจะแคปหน้าจอไปจับเอาเองก็ได้ค่ะ ไปเลือกซื้อเอาเองก็ได้ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ อันนี้ เลขวิ่งเรามาสรุปกันแล้วเนาะ ก็สรุปออกมามันก็ได้ประมาณนี้แหละ เก้าสอง เก้าสอง มีไหมนี่ มี เก้าสอง แต่แอดไม่ได้เอา หนึ่งสามสามหนึ่ง นะ แต่แอดไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ถ้าใครจะซื้อกันไว้ก็ได้นะ หนึ่งหนึ่ง มันออก เจ็ดห้าเจ็ด หรือมัน มันอาจจะมา เจ็ดเจ็ด ก็ได้งวดนี้ใครจะไปรู้ใช่ไหม มันอาจจะเอาห้าสลับกันแล้วมา เจ็ดเจ็ด <coughs> ไม่แน่ไม่แน่ทุกคน มีสิทธิ์มีสิทธิ์ สูตรนี้ตรง โอเคค่ะ F สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จะปีใหม่แล้ว ถ้าใครจะเดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัด ก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยนะคะ ถึงจุดมุ่งหมายอย่างตลอดปลอดภัยนะคะ คุณพระคุ้มครองทุกๆคนนะคะ คุ้มครอง เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ถ้าใครซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะคะ ขอให้มีเงินกลับบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องพันทิป Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ถูกหวยกันทุกคนนะคะ ปีใหม่